สวัสดีค่ะพบกับช่องกกอกสเตชันยามบ่ายนะคะ
ได้ลองลอง
พี่น้องยูทูบเบอร์ของเรากำลังทำการ จัดการกับถังขยะต่อนะคะ โครงการนี้ยังไม่สิ้นสุดนะคะจนกว่าจะมอบถังขยะ ให้กับพี่น้องยูทูบเบอร์ของเรา พี่น้อง
อ่าอ่านั่นนั่นนั่น
ยูทูบเบอร์สายบ้านลุงพลต่อนะคะ
พอดีเป๊ะเลยลุงพันธุ์ พอดีแต่ว่าต้องค่อยๆทำเอา
อยู่บริเวณหน้าบ้านลุงพลกันค่ะตอนนี้นะคะ ฝนก็ตก
อ่าโอ้ปานเฮ็ดเอา
ลินลินพำๆอยู่ตลอดเวนะคะ
นี่ใส่ถุงไปเอาถุงไปเลยบอก
ทั้งคืนทั้งวันค่ะ
เอาไอ้ตัวที่ขึ้นไปแล้วดิ
อืมลูกชายแม่ ตอนนี้ก็เป็นการขนถังขึ้นรถนะคะ ขนถังขึ้นรถจะเป็นนำไปมอบในแต่ละจุดนะคะ โอ้ยขอยไปใส่ก็ไปน้ำลูกชายข่อยก็ได้ จะเป็นโพดเป็นโพ เอาลูกชายข่อยเขาย้ายไปโต๊ะนั่นก็ไปน้ำเขาย้ายมาโต๊ะนี่ก็มาน้ำ โพดโพค่ะแต่ว่าลูกชายข่อยนี่
เอ้าทำไมตัวนี้มันอย่ามี
ชายเปรี้ยว มันใส่ มันใส่หนึ่งเปรี้ยว
โอ้ก็พาเธอเกือบบูดเจ้า โอ้ เข้าขึ้นน้ำลึกถึงหำได้ไหมเนี่ย ดูดิมันถึงมันมันเว้นไว้ตรงนี้มันมันทิ้งได้ตรงเกงได้น่ะนะ
ไม่ต้องย้านหำเปียกบ่ ย้านคือเก่าที
เออ มันไม่มีแบบครอบหำไปเลยบอก
เอาไปเหี่ยวเน่ ไหน ก็เอาไว้เหี่ยวเน่
เอาละ น่าจะมีครอบไปหมดแล้วเนาะนี่มันเหลือไว้ตรงนั้นทำไมนะ
ระบายระบายระบายอากาศระบายอากาศ
อ๋อนี่
เราขึ้นรถแล้วก็เดี๋ยว ลูกฝนป่าก็ได้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอก Channel by หนูนานะคะ อะไรนี่เป็นไลฟ์สั้นๆนะคะ พี่น้องยูทูบเบอร์ของเรานะคะกำลังเตรียมตัวเก็บถังขยะขึ้นรถกันค่ะ สี Channel by หนูนาจ้าหนูนาอยู่หน้าบ้านลุงพลนะคะ อยู่กับกกอกสเตชันและหนูนาพาไปดูค่ะไลฟ์คู่เลยนะคะ ตอนนี้ก็เก็บขึ้นรถเก็บเก็บขึ้นรถแล้วไปใส่ต่อเนาะ ไปย้ายน้ำจุดต่างๆบ่
ครับ
ค่ะ
แต่เราเอาที่มันบ้างที่นี่บ้าง
ค่ะ
บางไหนมีขยะก็เตรียมเด้อมันนี่เด้อ
เตรียมยายนะคะ วันนี้
เตรียมขยะนะครับ
นอกจากจะยายถังไม่พอยังเก็บเก็บถุงขยะด้วยใช่ไหมคะวันนี้
เออเอาขยะด้วยครับขึ้นรถเลย
อ๋อลุงพันธุ์จะเก็บทุกวันศุกร์เนาะ สุดๆสัปดาห์นะคะ โดยเดิมแต่ดั้งเดิมดั้งเดิมของลุงพันธุ์แล้วก็ประมาณช่วงสุดสัปดาห์นะคะ จะมีการ เก็บขยะขึ้นรถแดงค่ะ ดีใจกับลุงพันธุ์ด้วยนะคะ ได้บองรถใหม่แล้ววันนี้ รอบนี้เป็นรอบแรกที่ใช้บองรถใหม่นะคะ มาเปรี้ยวมาลูกมาออกมาอีแม่ยุพี่มา
เอาเอาเปรี้ยวยัดขึ้นสังขยาเลย
ที่ขึ้นไปยังไม่ได้ใส่ก็มีใช่ไหมโจ้
มาปากลามา
เอาออกมาที่โจ้เอาออกมาเอาออกมา
อืม
คือคือไปน้ำเพราะว่าคนใส่ไว้ครับ
อืม
ไม่ทำไปเลยไปตรงนู้นยิงเฉอะแฉะโจ้ออกมาที่แป๊บเดียว แป๊บเดียวลุงพัน
น้องโจ้นะคะ อยู่บนรถอ่าน้องนายโพธินะคะพิรวันชาแนลแล้วก็คุณไทยนะคะ ลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อค่ะ ให้พวกเราเป็นกำลังใจให้ในการจัดการครั้งนี้นะคะ เตรียมถังขยะเปล่านะคะ เอาไปแจกจ่ายตามจุดต่างๆต่างๆ เป็นรอบแรกรอบแรกนะคะ รอบแรกที่จะใช้ถังขยะกันค่ะ เมื่อวานก็ทำการสกรีนสกรีนสกรีนชื่อนะคะ ถังขยะเพื่อง่ายต่อการจัดเก็บนะคะ เผื่อไปเอาขยะไปทิ้งนะคะ ไปทิ้งที่ สกลนครเจ้าจะได้เก็บถังขึ้นรถถูกนะคะ ดีนะไม่มี number หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบถึงสิบห้านะคะ <laughs> ไม่ได้ใส่เบอร์ทำรีบๆเนาะอือฮึ อ่ะยกขึ้นค่ะ เบิร์นเลยเนาะโอ้ เอาเบิร์นค่ะเบิร์น รอรับชมคลิปหน้าคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อนะคะ เอาไปจ่ายยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกกอกสเตชัน และนมเปรี้ยวกกอกด้วยนะคะ นมเปรี้ยวไปไหนเนาะ เหลือแต่นิดน้อยค่ะ